ค่ะพบกับครูนันอีกแล้วนะคะเอ่อวันนี้บอกทักษะแปดทักษะที่หาเงินมาง่ายๆโดยที่ไม่ได้ใช้เงินเลยนะคะทักษะที่หนึ่งคือสร้าง Facebook สองคือสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สามคือ ทำเว็บไซต์เป็นของตนเอง สี่ ทำสินค้าหรือห้างประสิทธิ์ค้าบนโลกออนไลน์ ห้าทำไลน์ ทำทำไลน์ Official นะคะ ไลน์ โอ เอ สร้าง วิดีโอบน TikTok นะคะหรือทำ TikTok นะคะข้อที่เจ็ดสร้างเพจนะคะเป็นร้านค้าของตัวเอง ข้อที่แปดค่ะสร้างช่อง YouTube ตอนนี้วันนี้มานำเสนอทักษะเกี่ยวกับ การทำ TikTok นะคะการทำ TikTok สำหรับมือใหม่เนี่ยพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องอ่ามีมีการให้ความรู้ผู้คนนะคะมีการให้เทคนิควิธีการต่างๆแล้วท่านก็สามารถไลฟ์สดได้ถ้าท่านมีผู้ติดตามถึงพันคนวันนี้จะบอกวิธีง่ายๆที่ ท่านจะมีผู้ติดตามถึง พันคนภายในสามวันนะคะวิธีง่ายๆก็คือ
ภายในสามวัน คือเราเป็นมือใหม่นะคะ เข้ามาทำเริ่มทำ TikTok จะสร้างยอดผู้คนดูได้ถึงพันคนภายในสามวัน เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ เข้ามาอย่างนี้นะ เข้ามาที่หน้าหน้าโปรไฟล์เราอย่างนี้นะคะ ทบทวนนะคะ แล้วเราก็มา ตรงกล่องขาเข้าค่ะ กล่องกล่องขาเข้า แล้วก็กดติดตามติดตามติดตาม ติดตามติดตามติดตาม ทำอย่างนี้ทุกวัน สามวันท่านจะได้ไลฟ์สดได้นะคะ เทคนิคอย่างนี้บอกไปหลายท่านเลยนะคะค่ะ สงสัยเขียนคำถามคำตอบใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วเขียนว่าฉันให้ได้และสามารถไลฟ์สดได้สามวัน ค่ะ ลองหัดทำสามวันนะคะ รับรองเห็นผลค่ะ หลายๆคนเขาทำตามที่ อาจารย์นันบอกก็สามารถไลฟ์สดได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้อาจารย์นันช่องเทรนเนอร์ชีวิตมั่งคั่งช่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ